ช่างเป็นความอ่อนช้อยของต้องเต ที่ได้ถ่ายทอดให้กับทุกคนได้เห็น พระพระพระ ช่างเป็นความอ่อนช้อยของต้องเต ที่ได้ถ่ายทอดให้กับทุกคนได้เห็น กับท่าลำหมูป่าคุลูโบเก้
ก็ขอบคุณครับก็
เข้าไปเข้ากับฟ้อนน้ำก้นล่างเข้าไปน้ำขาปูเฮา
ก็ตอนแรกที่เฮาเฮ็ดมากกับบ่ฮู้ว่ามันสิมา มาขนาดนี้ครับ แล้วก็
ในทั้งนั้นคมคืออย่าง
ก็ ถ้าบ่มีแบบพ่อแม่พี่น้อง support แล้วก็สนับสนุนยอดก็สิบ่ฮอดขนาดนี้ก็คือ
อยู่บนแผงบางพัก ยังสวย
ถ้าถ้าอันนี้คือสิ่งที่เฮาประสบความสำเร็จความสำเร็จนี่ขอมอบให้ทุกคนเลยนะครับ
พี่น้องท่าสะอาด พี่น้องมาจากบึงกาฬ